วันนี้นะคะเกดก็จะมาสอน หาเงินใน zepeto นะคะ ก็ไปดูกันเลยนะ ก็วิธีแรกนะคะคือการทำ quest นะคะ ก็ให้กดมาที่ quest นะ แล้วก็ทำ quest ให้สำเร็จทำ quest ให้เสร็จทุกอันนะคะ เราก็จะรับเงินได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะ ก็เพชรด้วยนะคะ แต่อันนี้เกยังทำไม่เสร็จนะคะ โอเค อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เหรียญฟรีให้กดมาที่เหรียญฟรีนะ แล้วก็ดูโฆษณานะคะ อันแรกคือกดอันนี้ ก็จะมีหมุนด้วยนะคะ ก็หมุนไปเลยนะ
ขอตังค์500หน่อยสิ ทำอะไรคะ จะเอาไปเล่นเกมอะเล่นเกมทำไมมันเยอะจัง
โฆษณานะคะเราไป
เกมอะไร
ตัดแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็กดกากบาทเลยนะคะ นี่แล้วก็คูให้ครบ 5 อันก็จะได้เงิน 500 บาทนะคะ อันอื่นๆก็ดูได้นะคะ ก็จะทำอันนี้แล้วกัน เขาแต่งงานค่ะ
แอปเนี่ยเหมาะกับทุกคนที่ชอบเก็บรูปเก็บไฟล์งานต่างๆไว้ในเครื่อง หรือว่าพวกเกมเมอร์ต่างๆที่อยากเห็นเครื่องตัวเองไวๆที่สุดเนี่ยก็
เสร็จแล้วก็ให้เอานิ้วถูเลยนะคะ ถ้าทุกคนไม่ได้ก็ถูข้างล่างก็จะได้เหรียญนะคะ นี่เนาะ ก็สองอันนี้นะคะ อย่ากดนะ เพราะว่ามันเขียนว่าใช้เหรียญนะคะ 100 เหรียญเนาะ วิธีที่3นะคะ ก็คือให้ทุกคนนะเลื่อนมา กด play นะคะ เลือก party game นะคะ รอค่ะ รอ เราไป เร็วคุณเน็ตดีเวอร์ ไม่เห็นตัวคนเป็นไงล่ะ เน็ตดีไหม รอนะคะ รอต่อไปนะ